สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งนะครับมาแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการปล่อยเซฟนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาปลามันดึงไปสุดปลายคันนะครับยืดปลายคันไปสุดก็ปล่อยนะครับดึงสายเซฟให้ตึงนะครับผม ดึงสายเซฟให้ตึงแล้วก็มาตั้งคันใหม่นะครับ เอ่อถ้าเราตั้งคันแล้วปลามันดึงอีกก็ปล่อยไปอีกนะครับผม เล่นจนกว่ามันจะอ่อนนะครับบางทีปลามันมันติดปลายหางนะครับมันมีมันมีแรงดึงเยอะนะครับผมเราต้องงัดให้มันลอยนะครับ งัดให้ตัวมันลอยนะครับถ้าเกิดว่ามันดึงไปอีกเราก็ต้องปล่อยไปอีก เพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยสายมันจะขาดหรือว่าคันจะหักนะครับถ้าสายเหนียวคันก็จะหักนะครับถ้าสายเล็กสายก็จะขาดนะครับผม อ่าลองต้องงัดให้มันลอยนะครับแล้วก็ตักเลยนะครับผม ตัวนี้เกี่ยวหางแล้วครับผมเลยมีแรงดึงเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจปล่อยนะพอดีจะกินน้ำรีบคว้าคันเลยหลุดมือไปนะครับผม ก็ฝากเตือนนะครับ ตรงขอเกี่ยวตรงตูดนะครับสำรวจดีๆนะครับถ้ามันมากับสายตัวเกี่ยวจะอ้านะครับเวลาเราใช้งานมันจะอ้านะครับ ผมมีประสบการณ์ปล่อยคันแล้วมัน ตัวกิ๊บล็อกมันอ้านะครับมันคันก็เลยลอยไปเลยกับปลาเลยนะครับผม ก็หาลูกหมุนที่มันมีกิ๊บนะครับมันจะล็อกแน่นหนากว่านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพบกันในโอกาสต่อไปนะครับผมเดี๋ยวหาคลิปใหม่ๆมาลงให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ